สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับ เพจ wowfootball ครับ วันนี้มาเจอเจอกันเหมือนเดิมในการวิเคราะห์วิจารณ์ฟุตบอลนะครับ วันนี้ผมหยิบยกเกมฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษในคู่สี่ทุ่มตรงนะครับของวันเสาร์ก็คือ ลิเวอร์พูลครับพบกับไบรตันนะครับมีหลายๆประเด็นที่น่าพูดถึงนะครับลิเวอร์พูลเองเกมเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาพวกเขาเอาชนะอินเตอร์มิลานก็ถือว่าเป็นฟอร์มที่ดีกับแผนการเล่นที่ก็ปรับเปลี่ยนมาสองเกมนะครับสำหรับอาร์เนอร์สล็อตในการเล่นในระบบ สี่ สี่ สอง นะครับในเกมนี้เนี่ยข่าวดีที่บอกก็คือ การเจอกันการคุยกันของโมเมดซาร่ากับอาร์เนอร์สล็อต จบเรียบร้อยครับแล้วก็โมเมดซาร่าจะกลับมามีส่วนกับทีมในเกมวันนี้นี่ถือว่าเป็นข่าวดีเลยนะครับลดความตึงเครียดต่างๆที่มีปัญหากันในเกมที่โดน drop เป็นสำรองเกมพรีเมียร์ลีกเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับนั่นทำให้ตัวเลือกในแผงเกมรุกของลิเวอร์พูลนั่นมีเยอะขึ้นเลยนะครับ การให้สัมภาษณ์ของอาร์เนอร์สล็อตคนที่ยังเจ็บอยู่ก็คือโคดี้กักโป แล้วก็รวมไปถึง วัตรุเอนโดนะครับแล้วแถมอีซักนั่นน่ะเจ็บเล็กน้อยตั้งแต่เกมกับอินเตอร์มิลานครึ่งเวลาแรกแล้วนะครับก็อาจจะต้องเพิ่มในรายชื่อตัวเจ็บไปอีกคนหนึ่ง แต่ว่าข่าวดีก็คือการกลับมาได้อีกครั้งหนึ่งของ เฟเดริโก เคียซ่านะครับจะกลับมาช่วยทีมได้ในเกมวันนี้นะครับนั่นก็ถ้าเราไล่เรียงกันเนี่ยลิเวอร์พูลเอง กับแผน สี่ สี่ สอง เนี่ยถ้าจะเอามาใช้ต่อเนื่องเนี่ยก็มีความเป็นไปได้นะครับเพราะว่าคนที่จะมีส่วนกับเกมรุกเนี่ยเอกิติเก้พร้อมยืนแล้วหนึ่งไหนจะมีซาร่าที่อาร์เนอร์สล็อตเคยให้สัมภาษณ์แล้วว่าเขาเล่นหน้าคู่ได้ก็เป็นอีกหนึ่งตรงกลางก็มีโอกาสหมุนเวียนผู้เล่นฟลอเรียนเวียสที่เป็นสำรองในเกมอินเตอร์มิลานก็ลุ้นที่จะกลับมาเป็นตัวจริงได้เลยผมเชื่อว่าเป็นตัวจริงแน่ๆแหละอยู่ที่ว่าจะเล่นตรงไหนนะครับจะมายืนหมายเลขสิบในตำแหน่งเพลย์เมคเกอร์หรือจะขึ้นไปเป็นกองหน้าแต่ว่าในวิธีการยืนนั้นเนี่ยก็หมุนมีอิสระในการปั้นเกมแล้วก็มีกองหน้าตัวเป้าก็คือเอกิติเก้นั่นหมายความว่าซาร่าเป็นสำรองก่อนนะครับแต่ใจผมนะผมยังเชื่อว่าฟลอเรียนเวียสอาจจะลงเบอร์สิบเลยนะครับแล้วซาร่าก็ไปเป็นหน้าร่วมกับเอกิติเก้ขณะที่ตรงกลางเนี่ยก็อาจจะพักเคอร์ติสโจนส์หรือว่าทางด้านของแม็กกาลิสเตอร์คนใดคนหนึ่งแต่ว่าโซบอสไลกับกราเฟนแบกนั่นลงแน่นอนนะครับขณะที่แนวรับ แนวรับของลิเวอร์พูลนั้นเนี่ยก็คอนเนอร์แบรดลีย์มิลอสเคอร์เคสพร้อมจะลงแต่ว่าคู่เซนเตอร์ยังไงก็ต้องเป็นโกนาเต้กับทางด้านของฟานไดนะครับไปดูทางฝั่งของไบรตันทีมเยือนกันบ้างนะครับไบรตันฟอร์มในช่วงหลังก็ต้องบอกว่า ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับเกมล่าสุดนั่นเสมอกับเวสต์แฮมมาหนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับนอกจากนั้นแล้วก็มีแพ้ต่อแอสตันวิลล่ามา สามสี่ ฟอร์มของไบรตันไม่ค่อยดีส่วนหนึ่งก็เป็นเพราะว่าใน เกมรับนั่นช่วงหลังเสียประตูค่อนข้างที่จะง่ายเลยทีเดียวนะครับแม้ว่ากองหลังของไบรตันในช่วงนี้เนี่ยพวกลุยส์ดังพวกฟานเฮเกอร์พร้อมที่จะลงเล่นอยู่แล้วแต่ว่าก็ยังมีช่องโหว่มีช่องว่างแผนเกมรุกแน่นอนครับไบรตันช่วงหลังก็ฝากไว้กับแดนนี่เวลเบกนะครับมีลุตแตมีมินเตแล้วก็อีกคนหนึ่งก็อาจจะเป็นเดคูเปอร์นะครับที่จะเป็นตัวรุกทางด้านข้างแต่ดูจากภาพรวมต่างๆอย่างที่ผมบอกไปครับลิเวอร์พูลบรรยากาศดีขึ้นเลยนะครับสี่เกมหลัง อาร์เนอ สล็อตให้สัมภาษณ์ว่าทีมเป็นทีมที่เล่นด้วยยากเพราะว่าลิเวอร์พูลใส่ความขยันใส่การเล่นเกมรับมากขึ้นกว่าเดิมเพราะนั้นเกมนี้ผมว่าดูรายละเอียดในแต่ละเกมเนี่ยไบรตันค่อนข้างที่จะ เป็นทีมที่หวือหวาจริงแต่ความเขี้ยวยังไม่ค่อยเยอะผมว่าวันนี้ลิเวอร์พูลเนี่ยก็คงจะเล่นแบบชวนให้ไบรตันเล่นอึดอัดไม่ได้เปิดโอกาสให้ไบรตันได้ทำเกมง่ายๆแล้วลิเวอร์พูลมีคุณภาพของผู้เล่นที่ดีอยู่แล้วยิ่งถ้าเป็นหน้าคู่แล้วมีบอลของฟลอเรียนเวียสในการแทงทะลุให้ผมว่ายิ่งอันตรายครับฉะนั้นเกมนี้ผมมองเลยครับผมมองว่าลิเวอร์พูลจะเป็นฝ่ายเอาชนะไบรตันได้ครับ